ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมนะ วันนี้ ผมจะมา cast เกมที่ชื่อว่า Alice World ก็เป็นเกมที่น่าสนใจดีผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันดีกว่า Let's go
未来はすでに決まっているという人もいれば、
บางคนคิดว่าอนาคตมันถูกกำหนดไว้นานแล้ว
運命は自分で選べるという人もいます。
แต่บางคนก็เชื่อว่าเราสามารถ สร้างโชคชะตาของตัวเองขึ้นมาได้
あなたはどう思いますか？
แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ
まだ名前を聞いていませんでしたね。
เออฉันไม่ได้ถามชื่อคุณเลยนี่ เทม confirm
これは本当にあなたの名前ですか？
เทมนี่คือชื่อของคุณเหรอ เฮลน่ะ ไม่ชื่อเทม เอ้ย เอาเดี๋ยวโอเค
これは
อันนี้ confirm เหรอโอเค yes ตอบ yes
嘘をついてはいけませんよ。
คุณไม่ คุณไม่สมควรที่จะโกหกซะหน่อยไม่คุณไม่ควรจะโกหก อ่ะมันรู้เดี๋ยวกูโกหกอ่ะเอาชื่อฮะ
あら、もし配信中なら画面を隠した方がいいかもね。だって。
เดี๋ยว ถ้าคุณกำลัง stream อยู่ แนะนำว่าให้ปิดจอเหรอหมายความว่าไงมึงรู้ได้ไงว่า stream อยู่ ไม่มึงรู้ได้ไง cast เกมอยู่
これから見せるものはみんなには見せたくないでしょ？
คุณอาจจะไม่อยากให้ทุกคนเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดมาจากนี้เหรอหมายความว่าไงวะ
あなたの名前は
เฮ้ยมันชื่อใน stream กูนี่หว่า
緊張しないでください。ただの冗談です。
เกมแม่ง เอาแล้วว่ะ ฮ่าอยากกังวลไปเลยแค่ล้อเล่นนะ
いずれにせよ、今あなたがこのゲームを開き、この文章を見つめている。
ไม่ว่าไงคุณก็แค่กำลังเปิดเกมอยู่แล้วก็กำลังดูเทคนี่อยู่
それがあなたの選択です。
นี่คือทางเลือกของคุณ
そうですね。あなたにはいつも選択肢があります。
และคนส่วนใหญ่ก็มีทางเลือก
うん。多分ね。
ให้เดานะ Holy โอ้
どうしたの？
เป็นไรไปเหรอ
さっき。
เอ่อ
ううん。ただ、ちょっとぼーっとしてただけ。お兄ちゃん、何を言ってたっけ？
อ๋อไม่มีอะไรหรอกก็แค่เหม่อไปนิดหน่อยเหม่อไปสักนิดแป๊บสักพักหนึ่งอะว่าแต่พี่เมื่อกี้พี่พูดอะไรอะ
可愛い妹にコーヒーを入れてもらいたいんだけど、こんな感じ。
น้องสาวที่น่ารักของพี่ไปทำกาแฟให้หน่อยสิ ประมาณนั้นแหละ
すぐに行く。
อ่ะได้แน่นอน
コーヒーはキッチンのカウンターに置いてあるはず。
แน่ใจแน่ใจแน่นอนว่ากาแฟมันอยู่ที่เคาน์เตอร์ของครัว กดเดินไอ้เนี่ยไม่ดิอันนี้ปะไม่ใช่อันนี้มันอะไรวะ นี่ไง
コーヒー粉がないとコーヒーは入れられない。
ต้องหาที่บดกาแฟ
確か前の棚にあるはず。
ก็อยู่ในที่เก็บของอ่ะ ตรงไหนวะนี่ไงนี่ปะ
コーヒー缶見つけた。
เนี่ยเจอแล้ว ได้ กระป๋องกาแฟ
何か挟まってる。
นี่อะไรอ่ะ ได้รับโน้ตปริศนา
何か書いてあるみたい。
มีอะไรเขียนตรงนี้ด้วย
ボタンを押してアイテム欄を開く？
กด C tab เพื่อดูไอเทมเดี๋ยวนี้ break the fourth wall ปะเนี่ย กด C อ่ะ อ๋อนี่ไงโอเค ดูไอเทม equip ไปทำกาแฟดีกว่า เอากาแฟใส่ในถ้วยแล้วก็เทน้ำค่อยๆเทน้ำร้อนลงไป แล้วคนเข้าด้วยกัน เฮ้
そんなに楽しそうに笑って、コーヒー入れるのがそんなに好きなの？
ขำอะไรเนี่ยชอบทำกาแฟขนาดนั้นเลยเหรอ
いいえ。
ไม่สักหน่อย
じゃあ、なんで笑ってるの？
แล้วทำไมถึงยิ้มล่ะ
話しかけないで。集中しなきゃ。
ชี้พี่เยี่ยมเลย ฉันกำลังโฟกัสอยู่ กาแฟพร้อมแล้ว เอาไปให้พี่ดีกว่า ให้กดชิปรันกดชิปวิ่งอ๋อเนี่ยวิ่ง
ありがとう。
ขอบใจ
はあ、やっぱりコーヒーを飲むと仕事が終わったって気になるよ。
ไม่เคยรู้สึกว่าเลิกงานเลยจนกว่าจะได้รับ จนกว่าจะได้กินกาแฟ
おいしい？濃すぎない？砂糖いる？
มาอร่อยไหมหรือว่ามันขมเกินไปอยากได้น้ำตาลไหม
とっても美味しいよ。さすが僕の可愛い妹。
もっと褒めてくれたら次も入れてあげるよ。 <laughs>
ถ้าพี่ชมอีกจะให้ทำกาแฟให้อีกแก้วนึงนะ <laughs> ฮิฮิ
はいはい。数日会わなかっただけで、ずいぶん甘えん坊になったな。
<laughs> แค่ไม่กี่วันผ่านไปเธอก็เริ่มเริ่มความสนใจมากขึ้นเลยนะ
だって全然帰ってこないんだもん。
ก็พี่ไม่ควรจะ ไปนานเกินไปนะ
仕方ないんだよ。仕事が本当に忙しいから。
พี่มีทางเลือกเดียวลิสก็งานมันยุ่งอะ
体調はどう？まだ外に出ちゃダメだよ。完全には回復していないんだから。
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างจำไว้นะเธอไม่สามารถออกไปได้หรอกว่ายังไม่หายดี
うん。
เลย
そんな顔しないでよ。可愛い妹を部屋に閉じ込めるのは僕だって辛いんだから。
อย่ามองพี่แบบนั้นสิพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะที่ต้องขังน้องในห้อง เหมือนกับ ที่น้องไม่อยากอยู่ในห้องอะพี่ก็ไม่ชอบ
そうだ。これをあげ。
อ๋อลืมไปเลยนี่ของน้องนะ คุณได้รับดอกไม้
綺麗。
โอ้สวยจังเลย
綺麗でしょ？
สวยไหมล่ะ
君の好きな青だよ。
พี่รู้นะว่าน้องชอบสีฟ้าน่ะ
ベッドのそばに置いたら、外に出られなくても、外の景色を感じられるよ。
เธออาจจะไม่สามารถออกข้างนอกได้แต่ถ้าเธอเอา ดอกไม้นี่ไปวางข้างเตียงได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ข้างนอกเลยแหละ
お兄ちゃん、話をそらそうとしてるんじゃない？
นี่พี่อยากจะเปลี่ยนเรื่องเหรอ
こらこら。あんまり賢いと可愛くないよ。
เธอรู้เลยนะเธอไม่สามารถฉลาดแล้วก็น่ารักแบบนี้ได้นะน่ารักแบบนี้ในเวลาเดียวกันได้นะ
<laughs> 冗談だよ。今すぐベッドのそばに置くね。
เฮ้ยล้อเล่นอ่ะพี่เดี๋ยวจะมาวางเตียงนี่แหละ กดโอเคเดี๋ยวเตียงอยู่ไหนวะ ทางนี้เหรอ นี่ไงอืม คุณหยิบดอกไม้ขึ้นมาก่อน
さっき、お兄ちゃんがくれた花。
วันนี้จังให้ดอกไม้นี่กับฉัน แล้วก็โอเค เอาไปวางดิ
さっき。
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเอาหยิบดอกไม้ก่อนเหรอ เอ้ยก็ลืมหยิบดอกไม้เลย
君のために選
プレゼン。
それ。
อ๋อเดี๋ยวต้องอีควิปก่อนดีกว่าเออลืมไป กด C item
さっき。
ฮะอะไรวะเดี๋ยว
何がしたいの？
นี่ได้ละ โอเค เดี๋ยวไม่สามารถเอาใส่จากกันได้ว่าเออกล้ามมันยาวเกิน
机の上にハサミがあったはず。
ไปเอากรรไกรมาตัด เดี๋ยว
朝。
เนี่ยเจอแล้วอ้าวเดี๋ยว มันไกลวะ อ๋อในกรรไกรโอเค พลังการจินตนาการ
もう少し。
อืม ตัด
よし。
ได้แล้ว
さっき。
เดี๋ยวต้องพิฟ้าว่าโอเคเนี่ยโอเค คุณใส่ดอกไม้เข้าไปในแจกัน
これでよし。お兄ちゃんにお礼を言わなきゃ。
โอเคเยี่ยมไปเลยตอนนี้ต้องไปขอบคุณพี่ชายหน่อยแล้วล่ะ โอ้นี่จัง
もう仕事に行くの？
พี่ต้องไปทำงานแล้วเหรอ
うん。
อ่า
飲み終わったら出るよ。
เดี๋ยวจะออกไปหลังจากที่กินกาแฟเสร็จแล้วนะ
もう少し一緒にいてくれない？
พี่อยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอ
もっと一緒にいたいけど、まだ仕事が終わってないんだ。見つかったら大変なことになるから。
พี่ก็อยากอะแต่งานทำไม่เสร็จเลย ถ้าจะโดนจับได้เดี๋ยวมีปัญหาเอา
心配しないで。君は家でおとなしくしてて。お兄ちゃんが戻ったら、コーヒーを入れてくれれば、それで十分だよ。
น้องก็อยู่บ้านแม่แหละ แล้วก็ทำกาแฟให้พี่ตอนที่พี่กลับมา ไม่มีอะไรทำให้พี่มีความสุขได้มากกว่านั้นแล้วแหละ
じゃあ、行ってくるよ。
งั้นลาก่อนนะไม่งั้นก็บ๊ายบายนะ เดี๋ยวพี่จะกลับเที่ยงไปแล้ว
薬をちゃんと飲んで休んで、無理に動き回らないでね。
อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ แล้วก็นอนพักผ่อน อย่าวิ่งเพ่นพ่านไปมาล่ะ
わかってるよ。お兄ちゃん何度も言ってるでしょ。
รู้แล้วนะ รู้นะพี่ก็บอกฉันละเป็นล้านครั้งแล้วนี่
君はいつも心配させるからね。
ก็นะ
じゃあね。
พี่ก็นะน้องก็รู้นี่ว่าพี่เป็นห่วง น้องมากแค่ไหนเอาก็งั้นก็บายนะอลิส
バイバイ。
บายบาย
うん、
ฮ่า
本当に心配なら、もっと早く帰ってくるはずでしょ。
ถ้าเป็นห่วงจริงๆพี่ก็กลับมา เร็วกว่านี้แล้วสิ ไปไหนต่อวะ
古いテレビはいつも同じような番組。お兄ちゃんと約束し。
ทีวี มีไม่กี่ช่อง อืม
今日のニュースは何だろう。
ดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นในข่าว อืม ไม่มี ฮะ เดี๋ยวอะไรอะ เสียงนั่น
ちょっと見に行こう。
ไปดูหน่อยดีกว่า หึ
それはお兄ちゃんが昔よく話してくれた物語。
มันเป็นเรื่องที่พี่ชายเคยเล่าเคยบอกฉัน
うさぎの穴を越えた勇者。
วีรบุรุษในรูกระต่าย
昔々、ロイという少年がいました。
กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อรอย
ある日裏庭で、偶然異世界への秘密の通路で木の穴を発見しました。
อ๋อ เขาได้เดินไปยัง ต้นไม้ที่ ต้นไม้กลวงที่ในสวนหลังบ้าน เขาเจอทางลับ ที่ไปยังอีกโลกหนึ่ง
そこで彼は動物の耳と赤い髪を持つお姫様の国は弱く、周囲は強国に囲まれていて、戦争が絶えません。
ที่นั่นเขาได้พบกับเจ้าหญิงที่มีหูเป็นสัตว์และก็มีผมสีแดง เธอมาจากอาณาจักรเล็กๆที่การมีอยู่ถูกรุกรานโดยเพื่อนบ้าน
ロイは彼女を助けるため一緒に冒険に出かけ、多くの困難を経験しました。
รอยตัดสินใจช่วยเธอ ด้วยกัน พวกเขาออกเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคมากมายระหว่างทาง
幸せな時もあれば、辛い別れもあり、そしてついに恐るべき敵を倒しました。
มีทั้งช่วงเวลาที่มีความสุข แต่ก็มีช่วงเวลาที่เจ็บปวดการจากลาที่เจ็บปวดเหมือนกัน ในตอนจบ พวกเขาได้ทำการปราบศัตรูและ คืนความสุขให้กับแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
世界は平和になりましたが、英雄になったロイは故郷に帰りたいと願いました。
รอยกลายเป็นฮีโร่แต่เขาก็อยากจะกลับบ้าน
全能のウサギ神は、塔の頂上まで登れば願いが叶うと言いました。
ดูกระต่ายเออไม่เทพเจ้ากระต่ายผู้สูงส่ง บอกเขาว่าความขอของเขาสามารถเป็นจริงได้ถ้าเกิดเขาไปยังจุดสูงสุดของหอคอย อ๋อ
物語はまだ終わっていないみたい。
ดูเหมือนเนื้อเรื่องยังไม่จบแฮะ
でも、もし本当に動物の耳のお姫様がいたら、一度見てみたいよね。
แต่ถ้าเกิดมีเจ้าหญิงที่มีหูเป็นสัตว์จริงๆเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะ
あ、もうこんな時間。そろそろ休まなきゃ。
อ๋อมันสายแล้ว กลับบ้านเออไม่ไปนอนเตียงดีกว่า มันดึกแล้วไปนอนเตียงดีกว่า
お兄ちゃんに
กินยาก่อนเข้านอน
寝る前に。
เดี๋ยวเนี่ยกินยา
なんで薬はこんなに苦いの？
ทำไมยามันต้องขมด้วยนะ
もし薬がリンゴジュースみたいに甘かったら、
อันนี้เห็นด้วยเลย
誰も飲むのを忘れ。早く元気になりたいな。
หวังว่าอาการจะดีขึ้นนะ
そろそろ寝る。
ได้เวลานอนแล้ว โอ้ เดี๋ยว แล้วมาโลกไหนเนี่ย
ここは
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
部屋で寝ていたはずなのに、
เพิ่งนอนไปเมื่อกี้
どうして。
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยว มันมีปุ่ม save ป่ะวะ มันไม่มี นี่ save ป่ะเนาะ โอเค ก็ part นี้ขอจบไปก่อนนะ เดี๋ยวทำต่อ part 2ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้